สวัสดีค่ะ กินกับอุ๋ยวันนี้ขอนำเสนออกไก่ผัดพริกขิงไร้น้ำมันนะคะ เพราะเราจะไม่ใช้น้ำมันเลย เราจะผัดด้วยน้ำ วัตถุดิบก็จะมีถั่วฝักยาว แล้วก็ bell pepper หรือพริกแดงก็ได้นะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ แล้วก็พริกแกงพริกขิงนะคะ แล้วก็อกไก่นะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็เอาไก่ไปผัดใส่น้ำให้สุกพอสมควรนะคะ ไม่ต้องสุกเลยนะคะ แล้วก็เอาพริกแกงลงไปผัด เพื่อให้พริกแกงเข้าไปในเนื้อไก่ มันจะทำให้อกไก่ของเรานุ่มนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่ผักค่ะ ใส่ผักแล้วก็ผัดผัดผัด ไม่ต้องผัดไอ้นานมากนะคะ เพราะว่าถั่วฝักยาวเราลวกไว้แล้วนะคะ เราแค่ผัดแค่ให้มันสลดแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็ปรุงด้วยซอส low sodium น้ำมันหอย อย่างละนิดอย่างละหน่อย แล้วก็เติมด้วยหญ้าหวานนะคะ หรือ sugar replacement แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ คนๆๆๆเสร็จเรียบร้อยนะคะ จัดใส่จานพร้อมเสิร์ฟค่ะ กับข้าวสวยร้อนๆ หรือข้าวไรซ์เบอร์รี่ก็ได้นะคะ ลองดูค่ะ